อ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเรามาดูผึ้งกันนี่เห็นไหมครับผึ้งตัวเบ้อเริ่มเลยโอ้ดูสิ นี่เห็นไหมอันนี้เป็นผึ้งผึ้งน้อยหรือผึ้งใหญ่ก็ไม่รู้นะครับเราอยู่ที่เดอะรีสอร์ทนะครับนี่เห็นไหมครับ เดอะรีสอร์ทมีอะไรให้เที่ยวบ้างครับนี่นี่นี่ครับตรงนี้นะครับ มีคลื่นยักษ์สึนามิด้วยนะครับ หรือก็เรียกว่าคลื่นทะเลเดือดนั่นเองดูสิ เห็นไหมเป็นคลื่นทะเลเดือดโห นะ นี่ มีสวนสนุกด้วยนะครับ ครับนี่มีสวนสนุกด้วย และฝั่งอันนี้ก็เป็นน้ำไหลนะครับอ๋อนี่ครับเห็นเห็นไหม เป็นการรินน้ำนะครับแต่ไม่ใช่น้ำร้อนนะครับเป็นเป็นน้ำเย็นนะครับนี่มีสไลเดอร์ด้วยเห็นไหมครับ นี่มีดอกเห็ดด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะเอามาวิ่งเล่นแถวๆนี้กันนะครับ ตัวแรกก่อนเลยนะครับพี่วัว พี่วัว พี่วัวจะวิ่งช้าหน่อยนะครับถ่านจะหมดแล้ว แล้วก็พี่ควายถ่านก็จะหมดอ่ะเราต้องวิ่งไหลลงมาแล้วกัน นะ วิ่งไหลลงไปแล้ว นะ อ่าต่อไปก็เอาพี่ม้ามาครับพี่ม้า ดูนะครับ พี่ม้าวิ่งเร็วมากเลยดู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  อ่ะ ไปกับพี่ช้าง ช้าง โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย